สวัสดีค่ะ ยุ่งจะมาแนะนำตีนผีค่ะ ที่ให้ไปกับตัวจักร Bernina ซีรีส์4นะคะ เริ่มต้นด้วยตีนผีเบอร์แรกเลย ตีนผีเบอร์1นะคะ เป็นตีนผีที่ติดไปกับตัวจักรแบบนี้เลยนะคะ เป็นตีนผีเย็บอเนกประสงค์ค่ะ ตีนผีต่อไปค่ะจะเป็นตีนผีเบอร์2หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเก็บริมผ้าแซกริมผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตีนผีเบอร์ 3A นะคะ เป็นตีนผีที่เอาไว้สำหรับทำรังดุมค่ะตีนผีเบอร์ 4 ตีนผีตัวนี้นะคะ เป็นตีนผีที่เอาไว้สำหรับเย็บซิปค่ะ ซิปธรรมดาใช้ตีนผีตัวนี้ในการเย็บได้เลยนะคะ ตีนผีเบอร์ 5 ตัวนี้ค่ะ เป็นตีนผีที่เอาไว้สำหรับสอยผ้านะคะสำหรับจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์4ทั้ง 3 ซีรีส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 435 475 และ 480 หลักๆเลยค่ะ จะมีตีนผีมาให้ 5 ตัวดังนี้เลยนะคะ ส่วนความพิเศษของจักร Bernina ซีรีส์ 475 ค่ะ เป็นรุ่น Quilting Edition นะคะ เขาจะมีตีนผีเบอร์ 37 เป็นตีนผีต่อผ้ามาให้ด้วยค่ะ มาดูวิธีการเปลี่ยนตีนผีและวิธีการใส่ตีนผีของจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์4กันนะคะสำหรับตีนผีของจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์4นะคะ ที่ให้ไปกับตัวจักรค่ะ ทั้งหมดเลยจะเป็นตีนผีที่เรียกว่าเป็นตีนผีเหล็กหล่อนะคะ ตีนผีเหล็กหล่อก็คือเป็นตีนผีที่มาทั้งก้านแบบนี้เลยค่ะ มีรูที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนตีนผีแบบนี้นะคะมาดูวิธีการใส่และวิธีการถอดตีนผีกันค่ะ วิธีการแรกนะคะ จะเห็นตัวก้านเหล็กแบบนี้นะคะ ให้ดันก้านเหล็กขึ้น แบบนี้แล้วดึงตีนผีค่ะออกมาได้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับวิธีการใส่นะคะ ก็ทำได้มือเดียวง่าย ๆเลยค่ะ ให้สังเกตตรงรูที่ก้านเหล็กด้านบนตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะที่ช่องเหล็กตรงนี้ค่ะ เพียงสวมเข้าไปแบบนี้นะคะให้ก้านตีนผีตั้งตรงค่ะ แล้วดันก้านเหล็กค่ะ งับเข้าไปที่เดิมได้เลยแบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ยุ่งมีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่อยากจะแนะนำให้ลูกค้าได้ใช้งานนะคะ เหล็กวัดระยะตัวนี้มีมาให้กับจักรทุกรุ่นเลยค่ะ หน้าตาของเหล็กวัดระยะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูวิธีการใส่เหล็กวัดระยะตัวนี้กันค่ะ ในการใส่เหล็กก้านวัดระยะนะคะจำเป็นจะต้องใช้ตีนผีค่ะ ที่มีรูน็อตแบบนี้อยู่ด้านหลังตีนผีด้วยนะคะ หลายท่านก็อาจจะสงสัยค่ะว่าน็อตที่มันอยู่ด้านหลังตีนผีแต่ละตัวค่ะ มีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไว้สำหรับใส่เหล็กกั้นระยะนะคะ มาดูวิธีการใส่กันค่ะ เบื้องต้นให้คลายน็อตออกมาก่อนนะคะ แบบนี้แล้วก็ใส่เหล็กกั้นระยะค่ะ เสียบเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะ เพียงหมุนน็อตให้แน่น เท่านี้เองค่ะ เหล็กกั้นระยะตัวนี้นะคะ มีข้อดีค่ะ ในการช่วยกั้นขอบผ้าให้เรานะคะ เป็น guideline ในการส่งขอบผ้าให้เราค่ะ หรือจะใช้ในการเดินเส้นค่ะ ตีเส้นตีตารางค่ะ เป็นไกด์ในการตีเส้นให้เราได้เลยนะคะ อันนี้ยุ่งจะวางขอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บได้เลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนตีนผีและวิธีการใส่เหล็กวัดระยะของจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์4นะคะ